ทีนี้สลับกลับมาดูทางฝากฝั่งของฮุนเซนฮุนมาเนตกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าอย่างที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่คือ หลังจากเจรจา GBC ได้ข้อตกลง 13 ข้อกับเราเรียบร้อย ปรากฏว่าเขาเริ่มร่อนเอกสารฉบับหนึ่งเลยค่ะ
อา
อวยยศโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีข้องสหรัฐเต็มที่นะคะ
โอ ครับ
เสนอนะคะเสนอชื่อให้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้โพสต์เลยบอกไปนี่เอกสาร
ค่ะไหนได้ดูหน้าโดนัลด์ทรัมป์มองแบบนี้นะ
ไม่แล้วคือถ้าเมื่อคืนนี้หลายๆคนได้อ่านทุกตัวอักษรของฮุนมาเนตเนี่ยนะ
ค่ะ
คือ บางคนก็บอกไม่รู้จะใช้คำว่าเฉลียขนาดไหนนะอวยขนาดไหน
ก็ขากางเกงโดนัลด์ทรัมป์เปียกหมดแล้วอ่ะคุณประวันตอนนี้
เขาบอก
ไปดูนะคะว่าเนื้อความในจดหมายฉบับนี้นะเขียนไว้ยังไงบ้างนะคะ
เออ
เริ่มต้นนะเรียนสมาชิกคณะกรรมการโนเบลแห่งนอร์เวย์ที่เคารพทุกท่าน
ครับ
ข้าพเจ้าในฐานะนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์เจ
Appreciate Malaysia's principled support
ทรัมป์นะคะ
อืม
the Laos Cambodia Signature
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 45 และ
transmission cable project crossing the ocean.
47 ให้ รับรางวัลโนเบลสาขา สันติภาพอย่างเป็นทางการ
In addition, Cambodia invited Malaysia to consider participating.
เพื่อยกย่องผลงานอันทรงคุณค่าของท่านในการส่งเสริมสันติภาพโลก การเสนอชื่อครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความซาบซึ้งของข้าพเจ้าเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความกตัญญูอย่างสุดซึ้งของประชาชนชาวกัมพูชา
โอ้ อา
สำหรับบทบาทสำคัญยิ่งของท่านในการฟื้นฟูสันติภาพและเสถียรภาพบริเวณชายแดนระหว่างกัมพูชาและไทย
อืม
ความเป็นผู้นำอันโดดเด่นของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งโดดเด่นด้วยความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาความขัดแย้งและป้องกันสงครามหายนะผ่านการเจรจาต่อรองที่มีวิสัยทัศน์ และนวัตกรรมแสดงให้เห็นว่าล่าสุดในบทบาทสำคัญในการเป็นตัวกลางเจรจาหยุดยิงอย่างทันทีและไม่มีเงื่อนไขระหว่างกัมพูชาและไทย
อื้อฮือ
การแทรกแซงอย่างทันท่วงทีนี้ซึ่งช่วยป้องกันความขัดแย้งที่อาจสร้างความเสียหายร้ายแรงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการป้องกันการสูญเสียชีวิตจำนวนมากและปูทางไปสู่การฟื้นฟูสันติภาพระหว่างสองประเทศ คุณผู้ชม ที่อ่านมาเมื่อสักครู่นี่แค่ส่วนหนึ่งนะตัวอย่างของข้อความนะคะ
นี่ยังไม่จบนะ
ใช่ยังไม่จบนะคะและท่านก็บอกว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของความสำเร็จอันโดดเด่นของประธานาธิบดีทรัมป์ในการลดความตึงเครียดในภูมิภาคที่ผันผวนที่สุดของโลกการแสวงหาสันติภาพอย่างต่อเนื่องผ่านการทูตของเขาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของอัลเฟรดโนเบลอย่างสมบูรณ์แบบนั่นคือการยกย่องผู้ที่มีคุณูปการอันโดดเด่นต่อภารดรภาพระหว่างประเทศและการส่งเสริมสันติภาพด้วยเหตุผลเหล่านี้ผมหวังว่าการเสนอชื่อโดนัลด์เจทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 45 และ 47 ให้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจะได้รับการพิจารณาอย่างดี สมาชิกคณะกรรมการโนเบลแห่งนอร์เวย์ที่เคารพโปรดรับคำร้องใหม่อีกครั้งว่าข้าพเจ้าพิจารณาอย่างสูงลงชื่อฮุนมาเน็ต
โอ้โห นี่เขาโพสต์เอกสารใช่ไหมแต่ล่าสุด
ค่ะ
ขึ้นป้ายบิลบอร์ดคุณผู้ชมลองดูนี่ทางกัมพูชาเขาขึ้นป้ายเชิดชูอย่างนี้แล้วนะ
และนี่เอาจริงใช่ไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวดู thank you เนี่ยขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์สำหรับเข้ามาช่วยในการเจรจาหยุดยิง
ค่ะ
นะครับและสันตินำพาสันติมานี่ President of Peace นะฮะ
โอ้โห
ประธานาธิบดีแห่งความสันตินะฮะ
ค่ะ
นี่แล้วก็บอกว่า สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพ
นี่ที่ไหนคะกลางกรุงพนมเปญเลยเหรอ
กลางกรุงพนมเปญแล้วก็มีหลายจุดด้วยนะ
ค่ะ
เห็นรายงานมีรายงานเข้ามานะครับว่าบิลบอร์ดแต่ละจุดในนี่ก็จุดหนึ่ง เขาอย่างนี้เขา ไม่รู้ว่าโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ลอยไปถึงไหนนะ
ก็แน่นอนนะเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่าโดนัลด์ทรัมป์ทราบเรื่องหรือยังเนี่ยเดี๋ยวต้องไปติดตามใน ทวีตของเขานะ
แต่ว่าอันนี้ก็มีนัยยะว่าแสดงว่าเนี่ยกัมพูชาเขาจะเล่นเกมนี้เขาจะแบบเขาจะชูโดนัลด์ก็คือจะดึงจะดึงสหรัฐเข้ามาให้ได้อะเข้ามาเขาเชิญมาตั้งฐานทัพเลยเห็นไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
มาตั้งฐานทัพมาช่วยกัมพูชาเหมือนจะมาช่วยให้สหรัฐมารบกับไทยว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
คือแน่นอนว่าหลายๆคนในทั่วโลกนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาชอบอยู่แล้วการเยินยอการสรรเสริญเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้โง่นะ
ใช่เขาไม่ได้โง่เขารู้ว่ากัมพูชาต้องการอะไรและเขาก็ต้องดูว่าเขาต้องการอะไรจากการเข้ามาด้วยนะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ ทีนี้อีกด้านหนึ่งอ่ะคุณมาเนตคุณจะอวยโดนัลด์ทรัมป์อะไรคุณก็อวยไปแต่ทางด้านไทยเราเนี่ยนะ
ครับ
ภารกิจการเปิดฉากปะทะยิงใส่พลเรือนของไทยนะจากฝั่งกัมพูชาล่าสุดค่ะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงออกแถลงการเรื่องเพิกถอนปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์กับฮุนเซนแล้ว
อ๋อเขาเคยได้ไปใช่ไหม
เขาเคยได้ไปค่ะในแถลงการมีเนื้อหาบอกว่าตามที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้มีมติอนุมัติปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐศาสตร์ให้กับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาในสมัยนั้นนะคะ โดยส่วนหนึ่งของคำประกาศเกียรติคุณระบุเอาไว้บอกว่า สมเด็จฮุนเซนได้เสริมสร้างและส่งเสริมความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมิตรภาพและความร่วมมืออย่างดีความสัมพันธ์โดยเฉพาะระหว่างกัมพูชากับไทยเป็นไปอย่างมีมิตรภาพและภราดรภาพและอื่นๆนะคะ บัดนี้ ปรากฏว่าสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาและพลเอกอาวุโสด้านการส่งกำลังบำรุงของกองทัพกัมพูชาได้แสดงพฤติกรรมที่ตรงกันข้ามกับคำประกาศเกียรติคุณดังกล่าวโดยมีท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐไทยอย่างชัดแจ้ง มีการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการใช้กำลังอาวุธอย่างรุนแรงอย่างไร้มนุษยธรรมต่อประชาชนชาวไทย เป็นเหตุให้ทหารและพลเรือนต้องได้รับบาดเจ็บล้มตาย บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนเสียหายอย่างประเมินค่าไม่ได้ ตลอดทั้งส่งเสริมให้มีการรุกล้ำอธิปไตยของไทย ซึ่งนำไปสู่การปะทะกันตามแนวพรมแดนของทั้งสองประเทศ สวนทางกับคำประกาศเกียรติคุณ เมื่อพฤติกรรมของผู้ได้รับมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เปลี่ยนแปลงไป คำประกาศเกียรติคุณดังกล่าวย่อมสมควรจะต้องถูกลบล้างไปด้วย
อืม
สภามหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งได้ประชุมและพิจารณาอย่างรอบด้านแล้ว จึงได้ลงมติด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์ให้เพิกถอนปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงของสมเด็จฮุนเซน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ลงมติคือ 8 สิงหาเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นการเพิกถอนปริญญา
อืม
ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ฮุนเซน
ครับ
ไม่มีชื่อนี้อีกแล้วนะคะสำหรับปริญญาที่ให้ไป
อืม
แต่ยังไม่จบนะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะ คุณไตรสุรีไตรสรณกุลในทะเบียนพรรคภูมิใจไทย ซึ่งท่านก็ติด เขาเรียกว่าเกาะติดช่วยเหลือชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ตลอดนะคะ ปรากฏว่าล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพนะคะ ราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ชาวต่างชาติ ในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 13-15 พฤศจิกายน 2544 ในฐานะแขกของรัฐบาล ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาความสัมพันธวิภาคีไทยกัมพูชา และความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นจำนวน 3 ราย และ 1 ใน 3 รายก็คือ สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในขณะนั้นนะคะได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาประมาภรณ์ช้างเผือก ประกาศณวันที่ 16 พฤศจิกาปี 2544 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือ พันตำรวจโท ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรี คุณกวางไตรสุรีก็เลยโพสต์ภาพนี้พร้อมแคปชั่นใน
อืม อืม
Facebook ค่ะ
ครับอา
เรียกร้องให้รัฐบาลไทยถอดถอนเครื่องราชฮุนเซน แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะ ถอนเครื่องราชกี่โมงฆ่าพี่น้องชาวไทยไปกี่คน นี่ก็ถือว่าเป็น
อืมอ๋อ
ความเคลื่อนไหวนะ
อา
คุณเคยได้รับการอวยยศจากไทย คุณเคยได้ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตนะไป
ครับ
คุณเคยได้รับเครื่องราช ณ วันนี้ในเมื่อพฤติกรรมคุณเปลี่ยนแปลงไป คุณไม่ได้เคารพคุณค่ามนุษย์คุณทำร้ายชาวไทย
อืม
เอาคืนมาให้หมดนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นนี่นะฮะความเคลื่อนไหวที่ก็สืบเนื่องมาจากผลจากการกระทำของทาง ฮุนเซนฮุนมาเนตนะครับตอนนี้ก็มีอะไรที่จะต้องแบบดำเนินการหลายเรื่องนะผลพวงที่มันเคยดีในอดีตตอนนี้มันไม่ดีอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ